กราบสวัสดีจ้ะ เอฟ ซี ทางช่องอำพล channel ทุกๆท่านจ้ะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่า ฮอดมื้อดีแล้ว อีกมื้อหนึ่งที่น้องแนนจะมาปล่อยเลขคำนวณหลังจากที่งวดก่อนน้องแนนให้นะจ๊ะงวดพฤสิบหกพฤศจิกายนนะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะน้องแนนก็ได้ให้เป็นเลขวงกลมให้นะจ๊ะว่าเลขเน้นให้ก็คือสามเก้ากับแปดสองนะจ๊ะ สามเก้าก็ออกสามแปดนะจ๊ะแล้วก็แปดสองก็ออกแปดสามก็ซึ่งผาดแต้มลงแต้มอีหลีจ้ะ ซึ่งวันที่ผ่านมาน้องแนนก็มั่นใจพอสมควรว่าจะมาสามเก้ากับแปดสองแต่ก็มาออกแปดสามแต่ก็คือขึ้นแต้มลงแต้มเนาะแต่ว่างวดนี้จะปีใหม่แล้วซึ่งงวดต้องบอกว่า ปีใหม่ อ่าปีใหม่ปีนี้เนาะจ้ะปีวังมกราเนาะจ้ะตั้งแต่ธันวาปีหกหกมาหกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดมานี่ ก็คือแต่แต่ต้นปีตรงนี้ก็เฮ็ดเลขคำนวณมากก็คือเข้ามาตลอดก็ถือว่าต้องบอกว่าเป็นดวงช่วงนั้นเลยดีกว่าจ้ะ ซึ่งงวดนี้น้องแนนคิดว่า กำลัง เป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลยน้องแนนคิดว่าจะ สิ้นปีเก่าไปปีใหม่แล้วนะจ๊ะก็คืองวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีก แค่เดือนเดียวกับสิปีใหม่แล้วน้องแนนคิดว่าดวงน้องแนนก็คงจะมาแล้วเช่นกันจ้ะเพราะว่าหลังจากที่น้องแนนอยู่เฮ็ดเลขคำนวณไปกะหลายงวดจ้ะหกเจ็ดงวดเลยแต่ว่ากลับมาเฮ็ด เลขคำนวณใหม่กะ ขึ้นแต้มลงแต้มนี่ก็คือเป็น ฤกษ์งามยามดีแล้วถือถือว่างวดนี้น้องแนนก็คือมั่นใจมากๆเลยว่าจะบ่ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนก็ใช้เวลาเฮ็ดมาก็ สามสี่ มื้อแล้วนะจ๊ะถึงจะได้ตัวเลขชุดนี้มา ซึ่งน้องแนนก็มั่นใจมากเลยช่วงเงินธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้บ่พลาดแน่นอนจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องแนนจะมาการเลขคำนวณให้ เอฟ ซี รับชมไปพร้อมๆกันจ้ะแล้วก็สิมาอธิบายตัวเลขความเป็นไปเป็นมาให้ เอฟ ซี ฟังนำเด้อจ้ะ จ้ะอันนี้ก็คือเลขคำนวณของน้องแนนในงวด หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ อ่าก็ให้คำนวณเป็นเลขสี่เนาะจ้ะสายวิ่งสายหลุดให้เลขสี่เลยสายวิ่งสายหลุดให้เลขสี่ลูกงวดนี้นะจ๊ะเงินธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ่พลาดที่เลขสี่จะมาหรือสี่จะมาอาจจะมาสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ก็ได้หรือสี่ศูนย์ก็ได้มีโอกาสมาหมดจ้ะเพราะว่างวดนี้ยังไงก็ตัวเด่นที่สุดก็คือเลขสี่มีโอกาสมามากๆถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยน้องแนนก็เลยให้เลขสี่เลขคำนวณสายวิ่งสายหลุดก็เลยให้เป็นเลขสี่นะจ๊ะ ส่วนเลขสามตัวน้องแนนคำนวณมาแล้ว สามตัวสถิติย้อนหลังสิบห้าปีสี่ ห้า หกเลขเลี่ยนนี่มีโอกาสมากมากที่สุดเลยในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ้ลหามก็มาแล้วเด้อจ้ะ เบิ้ลหามก็มาแล้วโอกาสที่เลขเลี่ยงจะมาก็มีสูงเช่นกันเพราะว่าแต่ละปีเลขเลี่ยงมีโอกาสมาปีหนึ่งมาหนึ่งครั้งถึงสองครั้งเลยแต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็นเลขเลี่ยงเลยจ้ะ สี่ห้าหก สี่ห้าหก โอกาสที่เลขเลี่ยงจะมาสวยๆแบบนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยแล้วน้องแนนก็มั่นใจมากๆเลยว่ามีโอกาสมาสี่ห้าหกในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน้องแนนก็เลยดึง สี่ห้าหกมาให้ เอฟ ซี แต่อันนี้คือเป็นตัวเน้นเลยในเลขคำนวณสามตัว ส่วนศูนย์สี่หกนั่นให้เป็นตัวรองนะจ๊ะศูนย์นี่ก็คือไม่ติด ไม่ติดมากหลายงวดแล้วแต่ว่าโอกาสที่ศูนย์จะติดมากก็สูงเช่นกัน แต่ว่างวดนี้น้องแนนกับบ่ได้เน้นศูนย์ปานใดมาจ้ะเพราะว่าเลขเด่นก็คือเลขสี่แนนก็เลยเอาสี่มาเป็นตัวตั้งเลย ศูนย์สี่หกถ้าสี่ห้าหกไม่มาโอกาสที่ศูนย์สี่หกก็มากับสูงเช่นกันน้องแนนก็เลยให้เป็นตัวรองเลยก็คือตัวเด่นก็คือสี่ห้าหกตัวรองก็คือศูนย์สี่หกอันนี้ก็คือตัวรองอันนี้ก็คือตัวเด่นถ้าสี่ห้าหกไม่มาศูนย์สี่หกน่าจะมาที่สุดในตัวเลขสามตัวที่จะมางวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งน้องแนนก็คำนวณมาดีแล้วโอกาสที่จะมากับสูงเช่นกันซึ่งเนี่ยต้องบอกว่า เลขสองตัวนี่สี่ห้าหกกับศูนย์สี่หกนี่ สูสีกันน้องแนนก็เลือกยากคือกันตัดสินใจเอาสี่ห้าหกอ่าตัวเลขเรียงเลยโอกาสที่เลขจะเรียงมาสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจังซี่ ยากจ้ะ ที่จะเรียงเป็นตรงสิยากต้องบอกว่ายากเลยแต่ว่าการมีโอกาสมาเช่นกันตัวเลขกลมๆนะจ๊ะหมุนมีโอกาสเป็นไปได้เบิดทุกอย่างจากสถิติที่น้องแนนดูมา สี่ห้าหกโอกาสที่จะมาที่สุดเลยถ้าเป็นเลขเรียงเลยจ้ะสี่ห้าหกเด่นมากๆแล้วก็ศูนย์สี่หกถ้าสี่ห้าหกบ่มาบ่แคล้วแต่ศูนย์สี่หกมาแน่นอนนี่ก็เลยให้ศูนย์สี่หกเป็นตัวรองก็คือตัวเลขสามตัวมีแค่สองชุด ก็คือสี่ห้าหกแล้วก็ศูนย์สี่หก ส่วนเลขสองตัวอ่าเลขสองตัวอ่าเบิ่นหามมาแล้วเด้อจ้ะ เอฟ ซี จ้าเบิ่นหามมาแล้ว เบิ่นหามมาแล้วแต่ว่า อ่าเลขเบิ่นบ่ทันมา เบิ่นหามมาแล้ว เบิ่นหามมาแล้วเลขเบิ่นมาแล้วแม่นบ่จ้ะแต่ว่าเลขเบิ่นชุดต่อไปที่จะมาในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็มีโอกาสมาเช่นกันแต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเด่น จับจุดปานใด น้องแนนก็เลยให้เป็น อ่าต้องบอกว่าเป็นหยังคือให้เป็นชุดแปดเก้า แปดเก้าที่วงให้นี่คือตัวเด่นเลยจ้ะ เอฟ ซี จ้ะ ก็คือเลขเบิ้ลมาแล้วเบิ้ลหามมาแล้วโอกาสที่เบิ้ลหาม สิมาอีกงวดนี้ก็ ต้องบอกว่าก็บ่ค่อยหลายปานใดนะจ๊ะ ก็เลยตัดสินใจให้เป็นตัวเลขที่สูงเลยก็คือให้เป็นเลขพี่น้องน้องพี่ก็คือให้เป็นแปดเก้าเพราะว่าเลขน้องแนนคิดว่างวดนี้น่าจะมาหลักสูงเลย ถ้าจะมาหลักสูงเลขใดที่สวยและก็เด่นมากก็คือแปดเก้า แปดเก้าเนี่ยก็เลยให้เป็นแปดเก้าเป็นตัวเด่นมาก แล้วก็สี่ศูนย์อย่างที่เรามาสายวิ่งสายหลุดเน้นสี่โอกาสที่ถ้าเลขศูนย์จะติดมาก คือน้องแนนคำนวณมาว่ามี ศูนย์เก้านะจ๊ะกับ ศูนย์สาม ที่เป็นตัวเด่นแต่ว่าพอมาคำนวณจับจุดดีๆ ศูนย์สี่ เด่นมากงวดนี้น้องแนนก็เลยให้เป็น ศูนย์สี่ ไปเลย ศูนย์สี่ เลยจ้ะถ้าศูนย์จะมาบ่แค่แต่ ศูนย์สี่ งวดนี้น้องแนนคิดว่าน่าจะ ศูนย์สี่ มากกว่าตัวอื่นเลยเพราะว่าเลขสี่มันเด่นมากในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เลยให้เป็น ศูนย์สี่ ส่วน หกสี่ หกสี่ ก็คือ อย่างที่น้องแนนบอกว่าเลขมันเด่นสี่ถ้าสี่จับจับคู่กันสี่ศูนย์นี่จับคู่ก็สวยมาก หกสี่จับจับคู่ก็สวยมากเช่นกัน ก็เลยตัดสินใจยากคือกันแต่ตรงนั้นก็คือถ้าศูนย์ติดมาบ่แค่แต่ศูนย์สี่เนี่ยก็เลยให้เป็นตัวนี้เลยศูนย์สี่ตัวรองก็สิเป็น อ่าตัวรองก็สิเป็นหกสี่จ้ะแต่ว่ามีโอกาสมาไหมมีโอกาสเช่นกันแต่น้องแนนก็วงให้สำหรับ คนที่งบน้อยนะจ๊ะอยากจะเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพอน้องแนนเฮ็ดมากกับเป็นแนวทางนะจ๊ะไผจะรับชมเพื่อเป็นแนวทางก็ได้เช่นกันนะจ๊ะหรือจะรับชมเพื่อกำลังใจน้องแนนก็ได้เช่นกันจ้ะ ในคลิปนี้เนาะจ๊ะแล้วก็ห้าหกงวดนี้ถ้าเลขพี่น้องมา ห้าหกกำเป็นตะมาเช่นกันอย่างที่น้องแนนบอกเลยว่าห้าหกสวยมากมันอยู่กึ่งกึ่งกลางๆจะเลขห้าหกอยู่กึ่งกลางกับตัวเลขต่ำแล้วก็ตัวเลขสูง ห้าหกอยู่กึ่งกลางตัวเลขต่ำแล้วตัวเลขสูงถ้าห้าถอยลงมา ก็สิเป็นสี่มันว่าจ้ะถ้าหกถอยลงมาก็สิเป็นหาซึ่งก็ยังอยู่ระดับที่ต่ำอยู่แต่ว่าตัวนี้มันอยู่กึ่งกลางห้าหกเป็นเลขที่สวยมากๆถ้าจะติดหนวดหนึ่งธันวาคมก็มีโอกาสมาเช่นกันจ้ะสูงมากๆเช่นกันก็เลยให้เป็นขีดตัวนี้นี่คือให้เป็นตัวร่องที่เด่นมากๆในงวดนี้เด้อจ้ะ แล้วก็เจ็ดเก้านี่ที่นั่นบอกว่างวดนี้เลขโอกาสมาติดสูง ติดสูงมากติดสูงก็ต้องสวยด้วยติดสูงก็ต้องสวยด้วยเลขติดสูงบ่สวยเป็นไปบ่ได้จ้ะงวดนี้ถ้าเลขติดสูงแล้วก็สวยด้วยก็คือเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปดเก้าถ้าเลขติดต่ำแต่สวยเหมือนกันก็คือเลขสี่ศูนย์ ตรงนี้ก็เลยให้เป็นเจ็ดเก้าเป็นเลขสูงที่ติดสวยมากๆแล้วโอกาสที่จะมางวดนี้ก็สูงมากเพราะว่าจะสิ้นปีแล้ว นะจ๊ะก็คืออีกเดือนเดียวกับสิปีใหม่แล้วโอกาสที่ตัวเลขตัวนี้จะมากก็มีสูงมาเลยเจ็ดเก้าก็เลยให้เป็นตัวเด่นไปเลย แล้วก็หาเจ็ด หาเจ็ดนี่ก็บ่มาหลายงวดแล้วอย่างที่แน่นบอกว่า เลขติดสวยติดสูงก็สวยมากๆติดสูงก็สูงคำว่าเจ็ดหาก็สูงถ้าติดสวยก็คือหาเจ็ด อันนี้ก็สูงเช่นกันแล้วก็สวยเช่นกันน้องแนนก็เลยให้หาเจ็ดมาเป็นตัวรองถ้าเจ็ดเก้าไม่มาห้าเจ็ดน่าจะมา เดี๋ยวจ้ะถ้าเจ็ดเก้าบ่มาหาเจ็ดก็น่าจะมาก็เลยให้หาเจ็ดนี่เป็นตัว รองนะจ๊ะสำหรับตัวเด่นตรงนี้ก็ให้สี่ห้าหกก็คือเป็นตัวเด่น ในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนเลขสองตัวก็ให้เป็นแปดเก้า สี่ศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ตัวเด่นที่สุดก็คือห้าหก จ้ะห้าหกถ้าถามว่างวดนี้น้องแนนเน้นตัวใดให้ที่สุดเลยน้องแนนเน้นให้ก็ได้จ้ะค่ะน้องแนนเน้นให้ที่สุดก็คือห้าหกแล้วก็สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหกก็คือตัวเน้นที่สุดที่น้องแนนเน้นให้ในงวด หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะอันนี้ก็คือเป็นเลขคำนวณของแนนในงวดหนึ่งธันวาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สายวิ่งสายรูดวิ่งสี่เด้อจ้ะสายวิ่งสายรูดวิ่งสี่เลยจ้ะอันนี้ก็คือเลขคำนวณของน้องแนนในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ จ้ะ จ้ะอันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อจ้ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูคลิปนี้เฮงๆรวยๆในงวดหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้จ้ะสำหรับมื้อนี้นะขอลาไปก่อนนะจ้ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจะปิดคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องแนนด้วยจ้าสวัสดีจ้า